ต่อจากเซิ้งบั้งไฟนะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นผสมกันนะครับ ก็คือเซิ้ง สาละวันรำวงนะครับ ก็มาบรรทัดที่ 10 นะครับ บรรทัดที่ 10 นะครับซอน นะครับ ซอนลาซอนโดลาซอนลาเตี่ยลงสาละวันเตี่ยลงฮะซอนลาซอนโดลาซอนลา ซอนลาซอนโดลาซอนลา นะครับ โดมี เตี่ยลงสาละวันเตี่ยลง ซอนลาซอนโดลาซอนลา โดนมีเลซอนมีโดนมี อีกทีนะครับซอนลาซอนโดลาซอนลา โดนมีเลซอนมีโดนมีนะครับ โดมีโดเลโดลาโดเลมี โดนมีโดเลโดลาโดเลมีนะครับบรรทัดที่10อีกทีนะครับ ซอนลาซอนโดลาซอนลา ซอนลาซอนโดลาซอนลา โดนมีเลซอนมีโดนมีโดนมีโดเลโดลาโดเลมี ครับลอง11 12นะครับต่อกันเลยครับโดเลซอนมีโดเลซอนเลซอนมีเลซอนมีเลโดเลโดลาซอนลาโดเลซอนซอนเลเลโดเลโดลาซอนลานะครับโดเลซอนซอนมี เป็นโดเลซอนนะครับขออภัยฮะโดเลซอนซอนแล้วก็มีเลโดเลโดลาซอนลาครับ อีกทีนะครับโดเลซอนมีโดเลซอนเลซอนมีเลซอนมีเลโดเลโดลาซอนลาโดเลซอนซอนมีเลโดเลโดลาซอนลาครับโดเลซอนซอนเลมีเลโดเลโดลาซอนลานะฮะ13ครับซอนโดลาโดโด โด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 ลาซอนลานะครับ13นะครับซอนโดลาโดโด โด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 ลาซอนลา14ครับ เลโดเลโดลาโดเลมี เลโดเลโดลาโดเลมี14นะครับ15ลาซอนซอนมีโดมีเลโดลาซอนลานะครับ ลาซอนซอนมีโดมีเลโดลาซอนลาโดเลซอน ซอนมีเลโดเลโดลาซอนลานะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ลาซอนซอนมีเลโดเลโดลาซอนลา โดเรซอนซอนมีเรโดเรโดลาซอนลานะครับ16นะครับ สาละวันเดินหน้าครับซอนโดลาลาโด ลาโดลาโดลาซอนลาอีกทีนะครับซอนโดลาลาโด ลาโดลาโดลาซอนลา17ครับโดเลโดเลโดลาโดเลมี นะครับเลโดเลโดลาโดเลมี18ก็รับเหมือนเดิมครับลาซอนซอนมีโดมีเรโดลาซอนลา โดเลซอนซอนเลเลโดเลโดลาซอนลาครับเลซอนซอนเลเลโดเลโดลาซอนลานะครับ19ก็รับเหมือนเดิมโดเลซอนซอนมีเลโดเลโดลาซอนลา20ครับ เดินหน้าแล้วนี้ถอยหลัง สาละวันซอน ซอนโดลาโดซอน โดซอนโดซอน โดลาครับซอนโดลาโดซอน โดซอนโดซอนลาโดลาครับ21เลโดเลโดลาโดเลมี เลโดเลโดลาโดเลมี22ครับ ลาซอนซอน นะครับที่ ก็เหมือนเดิมลาซอนซอน โดมีเลโดลาซอนลาโดเลซอนซอนเลเลโดเลโดลาซอนลา นะครับ ก็ไปนะฮะเมื่อกี้20 22นะฮะต่อไปก็23ครับ ลาโดลาโดลาโดลาลาโดลาโดลาโดลาลามีเรซอนเรมีลาโดเรมีซอนเรโดเรมีซอนลา นะครับก็เป็นอันจบนะครับเซิ้งสาละวันนะครับ